เยอะ
ไม่สนใจเลยไม่
กำลังอร่อยเห็ด
ไม่สนใจ
สนใจทำหูทวนลม
กำลังอร่อยเห็ด
มีคนเล่นเยอะด้วย
ฝืน
ประเด็น
ฝืนได้แหละแถวนะอันแน่
จะเอ๋ โอ้น้ำลาย โอเตอร์จะมากระชับมิตรเลย
อ๋อ
เตอร์ได้ยินเสียงเตอร์เตอร์รู้สึกว่าเตอร์จะมากระชับมิตรอยู่แล้ว
เธอต้องการความรัก
เห็นไหมเตอร์รักป้าแล้ว
เล่นแต่น้องนั่นแหละข้ากระยอกอีกแล้ว
ไม่หรอกเพิ่งตื่นไอ้เพิ่งลุกไง
อ๋อ
เห็นไหม
แกแล้ว
ก็คนแก่ไง
มันแม่เลย
เออ
เห็นไหมเตอร์ไม่ต้องเรียกเลยเตอร์ก็มากระชับมิตรแล้ว เตอร์อ้อนเก่งเลย
เด่งดึง
เตอร์บอกแสนดีไม่หันเตอร์ไปเองก็ได้
เดี๋ยวนี้กะทิก็เห็นหนูก็เดินมาหานะอิจฉากัน
ขอบคุณใจส้มพี่จุธาค่ะพี่จุธาอยู่เชียงใหม่เหรอ CNX พี่จุธาอยู่เชียงใหม่เชียงใหม่ฝนตกไหมคะ
หนูง่วงไหมคะ นี่เห็นไหมพี่เตอร์มาแล้วเนี่ยพี่เตอร์รักป้าแล้วดูสิ
พี่เตอร์รักป้า
อ้อน
แสนดีกำลังเมามัน
ไม่ได้เรียกเลยมาหาเลยเห็นไหม เตอร์ก็ตัวใหญ่นะ แต่ไม่น้ำหนักไม่ถึง25 โลนะ
ไม่ถึง
ไม่ได้ตัวเล็กนะเนี่ยตัวใหญ่
นครสวรรค์อ๋อวันที่4นะวันที่4นครสวรรค์บ่าย 2ค่ะ เป็นมินิคอนเสิร์ตน่ารักน่ารักแล้วเปาก็จะไปเดินตามบูธของกินด้วยนะ ไปเจอกันได้นะคะ แฟนๆนครสวรรค์วันที่4นะคะ4ที่จะถึงนี้
เห็นไหมพี่เตอร์อ้อนเห็นไหมคะ
อ๋ออุ้ย เตอร์รักป้าแล้ว ทำไงอะ
อ้วนคนเตอร์เนี่ย
จากแม่ลูกแปดโอ้โหจริงเหรอแม่ลูกแปดแปดคนเลยเหรอคะ พี่กุ้งนาง จริงปะเนี่ย8คนสุดยอดมาก ฮะเขาบอกแม่ลูกแปด
คนใต้แล้วเขาออกลูกเอง15 คนนะ โอ้โห
ทำได้ไง สุดยอด
อายุเท่า เป็นน้องพี่อีกอ่ะ
นะ
40 กว่าอีกได้15 คน
ทุกปีไงว่าปีละคนปีละคน
นะ มีลูกแต่อายุ
เมามัน
คนโตเขาทำงานช่วยเหลือ2-3 คนแล้วส่งเงินมาช่วยเลี้ยงน้องอ่ะ เขาต้องมีลูกตอนอายุเท่าไหร่
เขาบอกว่าจริงค่ะพี่อายุ39มีลูก8คลอดเองทั้งหมด
โอ้โหเก่งมาก
สุดยอด
เห็นไหมเพราะฉะนั้น15 คน40 กว่าก็คงไม่
<laughs> ต้องใช้พลังโอ้มันต้องใช้พลังแค่ไหนวะเนี่ย
เขาคลอดเองด้วยนะ
คลอดเองด้วย เอ้า
คุณเลิศสู้เขา
สู้เขา
เขา15 กับ 8คุณเลิศสู้เขา
อุ้ยแสนดีฮิฮา ฮิฮา
เตอร์รักป้าแล้วเนี่ยเห็นไหม เตอร์อ่อน
ขยุ้มหัวแม่คุณ ไหนคะ
น้องนอนยัง
จ้า จ้า จ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้า
คนนะ
จ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้า จ้าจ้าจ้าสิงแจ๋ว
ผู้หญิงสองแน่
จ้าจ้าจ้าสิงจ้อย จ้าเจ้าอาจ้าอะล้อเพลงชมจันทร์
แต่คนเล็กเขาเหมือนแม่นะ
วันไหนคะ
ที่ไปวันนั้นอ่ะคนเล็กเขาหน้าเหมือนแม่
บายสวัสดีจะไปนอนแล้วพี่ๆ10 โมงแล้ว
ไปนอนเลย
เออ
ไปกินข้าวแล้ว
ไหม เริ่มเสียงจากเล็กถึงน้อย
ง่วง ได้ยินพระคุณได้ยินพระคุณได้ยินพระคุณ ง่วงนอนแล้ว ง่วงยังคะ ง่วงแล้วค่ะ ง่วงแล้วค่ะง่วงแล้วนี่กี่โมง
คุณเปาเอาข้าวแบ่งไว้แล้วใช่ไหมคะกล่องข้างบนเป็นข้าวล้วนนะ
ที่ไหน
ไอ้ข้าวเล็กข้าวเด็กน้อย
อ๋อแบ่ง
ง่วงง่วงแล้วค่ะง่วงแล้วค่ะ ง่วงแล้วง่วงแล้ว
ป้าพี่ๆสวัสดีไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะก่อน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายยังไงลูกบ๊ายบาย
เยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อนเยี่ยม
เยี่ยมเด็กคิดทำไง
เยี่ยมก่อน
นะคิดทำไงคะ เขาไม่ชอบคนบังคับ
ไม่มีใครบังคับแสนดีได้ ไม่มีใครบังคับหนูได้ค่ะ
ถ้าเกิดจะร้องเพลงให้ฟัง โอ้ย
อุ้ยเลย
เอามือใส่ต้องมือ
แสนดีบ๊ายบายค่ะพี่ๆแสนดีจะไปนอนแล้วนะ
ก่อนไหมเมื่อกี้จับมาไป
ล้างเช็ดแล้ว
เสร็จแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายกันบ๊ายบายบาย
บาย
สวัสดีค่ะ สวัสดียังอ่ะสวัสดียัง สวัสดีค่ะ
ไม่ชอบให้ใครบังคับ
no no
จับมือ
ไม่เคยก้มหัวให้ใครนอกจากช่างตัดผม
ฝืนอย่างเดียวนะไปแบบไปบังคับเขาไม่เอา
สวัสดีจะไปนอนแล้วใช่ บ๊ายบาย อัลฟา
ไม่ชอบคน
ไม่ชอบบังคับเหรอ no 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 อย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
no no อย่างนี้ได้ไหม
no no อย่างเดียวทำไงอะโตมา no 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 ไปไหมคะ ง่วงไหมคะ ง่วงไหมคะ ล้างมือ
บายบาย
ล้างมือล้างหน้านั่นแหละน้ำลายเยินขนาดเนี้ยเดี๋ยวแก้มหนูแดงแล้ว
หัวเราะอะไร
ว้า
แม่คุณไงแม่คุณพูด
อ๋อ
อ้าว อ้าว มีคนสวนสนามกันแล้ว อืม แม่คุณกลับกี่โมงอะคะ
เดี๋ยวแล้วค่ะ
โอ้โหของ
เดี๋ยว
แม่คุณแม่คุณมีอีเวนต์ต่อ
เล่นหนูมาสองคันเลยเหรอเนี่ย
ให้จะดีกลับก่อนให้จะดีรับก่อน
นี่ครับ
อันนี้กลับไปไหนคะ
ให้จะดีรับก่อน
กลับสุพรรณ
เออ
อันนี้ติดรถไปสุพรรณล่ะค่ะ
ดีไปเที่ยวซี่
อุ้ย
เอาแสนดีนั่งหลังกระบะไป
ประจันกันดีกว่า
ได้เลยค่ะเอาตะข่ายคุมไปเลยค่ะ
ได้ปะ
เออไปเที่ยวซี่ประจัน
เอ้ยขอบคุณพี่นุชค่ะพี่อาวไม่เห็นเลย <laughs> พี่นุชให้อะไรนะมงกุฎมา ไม่แก้มมันห้อยขนาดนี้นะคะ
ดูทำ เอาจะเอาแผ่นเล่น <laughs> จักรจีอะคะ
อ้าว
อ้าวอาบน้ำก็ล้างรักจักรแล้ก็ไม่ได้นะหัวเราะจักรจี
จักรจี ขอบคุณพี่นุชขอบคุณค่ะอู้น่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะกำลังเมามันอยู่นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ยอมนอนว่าคนเล่นด้วยเยอะ
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มันเลยมันเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหกำแบบ
ขอบคุณค่ะ
แน่นเลยนะ
เข้าไปในนี้เลยนะเข้ามาในดอกอุ้ย
บาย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 ค่ะพี่ๆ ไปเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
บา ยค่ะ
ไปกินนมกับป้าดีกว่ากินนมต้มเนี่ย
เยี่ยมค่ะ